สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังชั่งนะครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทย ในประจำวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 หมายเลข 27 ครับเริ่มแข่งขันเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ จากเวทีมวยอตก 3 นนทบุรี เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเหนือปัตตภีบูมเด็กเซียน จะพบกับไก่ชนสอประวัติเมือง ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 122 ปอนด์เป็นทางฝั่งเหนือเพชรพุทธประชาชื่น จะพบกับอนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกล และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างหลานยาแก้วก๊อตชี้มวยชอบ จะพบกับคอตสาร JF พุ่มพันม่วง ส่วนคู่ที่ 4 ปิดท้ายรายการครับชกกันที่พิกัด 117 ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งยอดขุนพลสิงห์คลอง 4 จะพบกับไกรสุวิทย์ชูชีบะหมี่เกียวนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักในตัวนักมวยหลังชั่งครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูน้ำหนักในตัวนักมวยหลังชั่งพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกนะครับชกกันที่เวทพิกัด 110 ปอนด์นะครับ ซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเหนือปัตตภีบุมเด็กเซียนนะครับนักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีมวยจากอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเหนือปัตตภีครับรายนี้เริ่มจากชนะน็อกที่ 4นะครับแบงค์ชาติ BK Racing นะครับ ที่อ้อมน้อยจากนั้นก็แพ้ฟาวยก 3 ครับชกกับขุนเดชลูกเขาขวางนะครับที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังสุดนี่ชนะน็อกที่ 3 ครับกิ่งไผ่สวนไผ่ในยิ้มที่จิตรเมืองนนท์นะครับเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมา ส่วนผู้ชกทางขวามือกางเกงน้ำเงินครับรายนี้คือไก่ชนสอประวัติเมืองนะครับ นักชกรุ่นพี่วัย 20 ปีครับมวยจากจังหวัดพิจิตร ผลงานฟอร์มหลังของไก่ชนครับรายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับชาย 8 BCK ยิมที่ดอนเมืองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปเคลื่อนไหวอยู่รอบนอกนะครับในรายการมวยไทยรากหญ้ามีชนะน็อกที่ 3นะครับเพชรอินศูนย์กีฬาห้วยต้มและก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเสือคิมพดุงชัยมวยไทยนะครับเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมาไฟนี้ก็กลับเข้ามาเมืองกรุงอีกครั้งคู่เปิดของรายการครับเวทพิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์นะครับ น้ำหนักของทั้งคู่ที่ชั่งได้เมื่อวานนะครับรายการนัดนี้จะชั่งวันชกวันนะครับเหนือปัตตภีขึ้นชั่ง 109.7 นะครับขาด 0.3 รูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนที่จังหวัดนนทบุรี ส่วนคู่ชกทางด้านไก่ชนนะครับมาขึ้นชั่งได้ 110.3 ลด 0.3 นะครับ รูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 57 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สปอร์ตเมืองที่พิจิตรนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกไม่ห่างใกล้เคียงคู่ขี้เนื้อตัวดูดีทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูว่าไก่ชนจะใหญ่กว่าเหนือปฐพีอยู่2กิโลกรัมคู่นี้ขวากับซ้ายซ้ายกับขวาสดกับเก่านะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดอยู่ทางฝั่งทางด้านเหนือปัตตภีครับรุ่นน้องเป็นมวยขวาเชิงดีดักเตะดักต่อยอาวุธครบเครื่อง มีนอกมีในครับแต่ว่าลูกดุดันนี่จะเป็นรองนะครับไฟนี้เจอรุ่นพี่เนี่ยหัวใจต้องแกร่งนะครับถ้าโดนหนักโดนแรงแล้วถอดใจนิดเดียวเมื่อไหร่ก็เสร็จได้เหมือนกันแต่ช่วงหลังผลงานฟอร์มก็เคลื่อนไหวอยู่เมืองกรุงตลอดความคุ้นชินนี่ดูจะได้เปรียบนะครับส่วนช่วงทางด้านไก่ชนครับรายนี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะนำต่อยตามบุกบู๊สู้ดีนะครับความขยันความพยายามใช้ได้แต่ว่านานๆเข้ากรุงทีครับความคุ้นชินแล้วก็สภาพร่างกายนี่ดูเป็นรองนะครับคู่ที่1ของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งทางด้านเหนือปัตตภีนะครับรุ่นน้องครับจังหวะมวยดีตั้งรับเก็บกันไฟนี้โดนหนักๆโดนเจ็บๆแล้วทนได้มองว่าเบียดไปเบียดมายืดเยื้อระยาวน้องทีพี่ทีครับสภาพร่างกายดูจะสดกว่านะครับคู่ประนของรายการครับออกชอบที่เหนือปัตตภีบุมเด็กเซียนมองว่าชนะไก่ชนสอประวัติเมืองนะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่2นะครับแล้วก็เป็นคู่เอกที่1นะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก122ปอนด์ครับ ซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับนักชกวัย 25 ปีมวยจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเหนือเพชรนะครับรายนี้มีชนะคะแนนเพชรศิวะเพชรพรหมคุณมวยไทยที่อ้อมน้อย จากนั้นมาแพ้น็อกที่3ให้กับโคชสาร JF ผู้มันม่วงที่ดอนเมือง และก็หลังสุดแพ้คะแนนให้กับหลานย่าแก้วก็ชี้มวยชอบที่จิตรเมืองนนท์ครับเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ผลงาน3ไฟต์ชนะ1แพ้2นะครับช่วงนี้ดูสะดุดสะดุดส่วนผู้ชกทางขวามือแกนน้ำเงินรายนี้คืออนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลนะครับหรือเจ้าศักดิ์สยามสิทธิ์บอลสกลเดิม นักชกวัย 20 ปีนะครับมวยจากพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของอนุสรณ์เล็กครับรายนี้มีแพ้น็อกที่4ให้กับสัตวัฒน์อวัฒนานะครับที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้ามานะชัย CMA Academy ที่อ้อมน้อยและก็หลังสุดชนะน็อกที่3เดชติคุณเพื่อนประตูผีที่จิตรเมืองนนท์เมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับผลงาน3ไฟต์ชนะ2แพ้1ช่วงนี้ดูจะสดแรงขึ้นมานะครับ คู่เอกที่1นะครับเวทพิกัดน้ำหนัก122ปอนด์ น้ำหนักของคู่ที่ชั่งได้เมื่อวานครับเหนือเพชรขึ้นชั่ง 122.2 ลด 0.2 นะครับ รูปร่างช่วงชกสูง 172 เซนติเมตรปล่อยๆ 57-58 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์กำนันเหน่งนะครับที่จังหวัดชัยนาท ส่วนคู่ชกทางด้านอนุสรณ์เล็กนะครับขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดนะครับรูปร่างช่วงชกสูง169เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อยนี่ 60-61 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์นะครับ ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูเหนือเพชรจะเหลื่อมๆอยู่นิดหนึ่งนะครับเนื้อตัวดูแน่นนะครับดูกล้ามท้องครับดูชัดและเป็นมัดๆด้วยกันทั้งคู่น้ำหนักไปปล่อยนี่ต่างกันครับอนุสรณ์เล็กน้ำหนักปล่อยจะดูใหญ่กว่าเหนือเพชรอยู่ 2-3 กิโลกรัมนะครับอนุสรณ์เล็กนี่จะได้ในเรื่องของแรงปะทะนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ เหนือเพชรรุ่นพี่ก็เป็นมวยรูปร่างดีครับเก๋าเกมอาวุธครบเครื่องดักเตะดักถีบนะครับรูปร่างดีอาวุธดีครับเหนือเพชรรายนี้แต่โดนหนักๆนี่ก็มีเมามีซึมนะครับของเดิมๆต้นๆพอได้ไปปลายมียุบมีย่นนะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มดูสะดุดไฟนี้ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งและหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไป ส่วนผู้ชกทางด้านอนุสรณ์เล็กรุ่นน้องรายนี้เป็นมวยขวาเป็นมวยทรงฝีมือเหมือนกันครับแล้วก็เป็นมวยที่อาวุธแรงเตะขาต่อยหมัดรำหักรำโค่นดีนะครับรายนี้กล้าแรกกล้าชนอาวุธลับของอันตรายเยอะศอกอันตรายมากและหลังผลงานฟอร์มก็ดูจะร้อนแรงขึ้นมานะครับ ช่วงหลังมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จิตรเมืองนนท์ผลงานดีครับชนะมาตลอดเลยนะครับคู่เอกที่1นะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าอนุสรณ์เล็กนะครับมวยฟอร์มสดนะครับฝีมือเหมือนกันนะครับแต่อนุสรณ์เล็กดูจะได้หนุ่มได้สดต้นๆนี้อันตรายครับเตะขาต่อยหมัดจิ้มหน้าจิ้มท้องเจาะร่างสลับบนโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ดูจะหนักแรงแล้วก็ดุดันกว่านะครับคู่นี้มองไปที่เจ้าอนุสรณ์เล็กศิษย์บอลสกลครับดูว่าชนะเหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เป็นคู่เอกที่2นะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก119 ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางซ้ายมือครับนี่คือหลานย่าแก้วก็ชี้มวยชอบนะครับหรือหลานย่าแก้วต่อศิราพลเกียรติโยธินตัวเดียวกันครับ นักชกวัย 25 ปีครับมวยจากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับผลงานฟอร์มหลังของหลานย่าแก้วเริ่มจากแพ้คะแนนให้กับแอนดี้เมเซนซีเยฟนักชกยูเครนครับในรายการวอลลุพินี จากนั้นเสมอกับลักชุมพรท่าแสยาสัตว์ที่อ้อมน้อยและก็หลังสุดชนะคะแนนเจ้าเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับที่จิตรเมืองนนท์เมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือเกมน้ำเงินรายนี้คือโคตสาร JF ผู้มันม่วง นักชกวัย 29 ปีนะครับมวยจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของโคตสารครับมีชนะน็อกที่2นะครับฮาเมียฮอสเซนนะครับในรายการ Fairtex Fight นะครับตั้งแต่ปี 67 ช่วงพฤษภาคมนะครับจากนั้นก็หยุดหายไปพักใหญ่กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งเริ่มจากชนะน็อกที่3เดชติคุณเพื่อนประตูผีที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังสุดนี่มาชนะน็อกที่3เหนือเพชรพุทธประชาชื่นที่ดอนเมืองเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานฟอร์มนี้สดนะครับนับน็อกมาตลอดเลยนะครับคู่เอกที่2ครับคู่นี้เวทพิกัด119 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่นะครับที่ชั่งได้เมื่อวานนะครับ หรัญญาแก้วมาชั่ง 117.9 นะครับมาต่ำกว่าพิกัดนะครับน้ำหนักนี่ขาดไปปอนด์กับอีกจุดหนึ่งนะครับรูปร่างช่วงชกสูง160เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ58กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมที่สกลนครนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าคชสารนะครับมาขึ้นชั่งได้ 118.4 ก็ขาดไป 0.6 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง163เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ57กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ JF ผู้มันม่วงนะครับที่พัทยาชลบุรีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆดูหรัญญาแก้วจะใหญ่กว่าคชสารอยู่1กิโลกรัมคู่นี้เก่าๆด้วยกันทั้งคู่นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่หรัญญาแก้วนี่ก็เป็นประเภทครบเครื่องฝีมือนอกได้ในดีนะครับคล่องแคล่วแล้วก็มีความรวดเร็วนะครับมีลุกมีรับได้หนุ่มได้สดด้วยส่วนคู่ชกทางด้านคชสารนะครับรายนี้เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาไฟเตอร์ครับเดินเตะเดินต่อยอาวุธแรงบุกบู๊สู้ดีนะครับคชสารมาสอกอันตรายนะครับต้นๆดูรุ้นได้นะครับแต่ถ้ากดไม่หล่นเอาไม่อยู่ไปปลายดูจะลำบากเหมือนกันนะครับความสดความคล่องเนี่ยดูเป็นรองนะครับ คู่ เอกที่2นะครับคู่นี้ก็เป็นประเภท ศิลปะประกำลังครับถ้าชอบประเภทตั้งรับถอยทำก็หรัญญาแก้วถ้าชอบประเภทเปิดเกมเดินทำก็คชสารนะครับได้กันคนละอย่างแล้วก็ดีคนละแบบเมื่อเป็นเรื่องกันแล้วครับผมออกชอบเรื่องฝั่งทางด้านหรัญญาแก้วนะครับเดินได้ถอยเป็นยืดหยุ่นเกมดีครับมีทั้งลุกมีทั้งรับนะครับต้นๆไม่พลาด โดนหมัดหลับหล่นเนี่ยมองว่ายืดเยื้อระยะยาวครับอาวุธมวยความหลากหลายแล้วก็จังหวะมวยดูจะดูดีกว่านะครับคู่เอกที่2ครับออกชอบไปที่ร้านยาแก้วก็ชี้มวยชอบมองว่าชนะคชสาร JF พุ่มพันม่วงนะครับ มาถึงคู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก117 ปอนด์ครับซ้ายมือครับนี่คือยอดขุนพลสิงห์คลอง4นะครับนักชกวัย18 ปีจากจังหวัดนครสวรรค์ ผลงานฟอร์มหลังของยอดขุนพลครับมีชนะน็อกที่4นะครับเพชรมงคลสสมนเทียนครับที่นครสวรรค์ จากนั้นก็มาชนะแทนเจ้าชัยมงคลสิทธิ์รองกอล์ฟนะครับที่สระบุรีเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกทางขวามือกางเกงน้ำเงินครับรายนี้คือเจ้าไกรสวิตชูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือเจ้าฟิลนะครับนักชกวัย 17 ปีจากแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับผลงานฟอร์มหลังของไกรสวิตรายนี้ก็มีแพ้ น็อกยกที่ 4ครับให้กับขวัญข้าวรูปเมืองเพชรนะครับที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของไกรสุวิทย์ก็จะเคลื่อนไหวอยู่รอบนอกนะครับภูธรต่างจังหวัดนะครับ คู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้เวทพิกัด 117 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่นะครับ ยอดขุนพลเนี่ยมาเท่าพิกัดนะครับรูปร่างช่วงชกสูง170เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ59กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์คลอง4ที่จังหวัดลพบุรีนะครับส่วนคู่ชกไกรสุวิทย์ขึ้นชั่งได้ 116.6 ขาด 0.4 รูปร่างช่วงชกสูง 162เซนติเมตรนะครับปล่อยๆ54กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกแน่นอนครับเล็กใหญ่ต่างกันเห็นเลยครับความสูงความยาวยอดขุนพลได้เปรียบช่วงชัดเจนครับได้สูงได้รอยกว่าส่วนไกรสุวิทย์ดูจะเล็กดูจะสั้นเสียเปรียบช่วงเนื้อตัวดูจากรูปดูแน่นดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆนี่ต่างกันเยอะเลยครับยอดขุนพลดูจะปล่อยๆใหญ่กว่าไกรสุวิทย์อยู่ถึง5กิโลกรัมเลยนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ยอดขุนพลเป็นมวยรูปร่างดีเป็นมวยขวาทรงฝีมือตั้งรับดักเตะดักแทงนะครับครบเครื่องคล่องครับรายนี้หลักเหลี่ยมดูใช้ได้ ระยะหลังผลงานก็ดูจะสุดแรงขึ้นมานะครับไฟนี้ก็ต้อง แบบ ไม่ประมาทนะครับต้องรัดกุมให้ดีนะครับเพราะว่าแหมมือตกกัดหล่นโดนบวกโดนส่วนร่วงได้เหมือนกันนะครับเพราะคู่ชกนี้เป็นประเภทหนักแรง ส่วนคู่ต่อสู้ไกรสุวิทย์รายนี้เป็นมวยขวาเป็นมวยกล้าแรกกล้าชนนะครับเตะนำต่อยตามตุ๊บตับไปเรื่อยนะครับรายนี้แข้งดีหมัดดีนะครับแต่พอโดนอัดโดนเบียดเยอะๆก็เก็บอาการซ่อนการไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับไฟนี้ดูเสียเปรียบช่วงด้วยดูเล็กดูสั้นกว่าตามทรงตามเชิงก็ต้องลงทุนนะครับยืนเต้นยืนคุยนี่ดูจะเข้ารองแข่งได้ คู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้เมื่อเปลี่ยนเรื่องแล้วครับผมก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้ายอดขุนพลนะครับรูปร่างโครงสร้างช่วงชกได้เปรียบครับรายนี้ตั้งรับถอยทำเก็บกันบังโต้นะครับไฟนี้ดูได้ใหญ่ครับใหญ่ทั้งน้ำหนักใหญ่ทั้งรูปร่างนะครับน้ำหนักปล่อยใหญ่กว่าเยอะเลยครับมองว่าเบียดไปเบียดมาเองทีคาดทีเนี่ยลูกเล็กลูกใหญ่ปะทะกันไปเนี่ยน่าจะมีผลนะครับแล้วก็ความเป็นมวยจังหวะมวยก็มองว่าจะดูดีกว่าด้วยนะครับคู่ปิดท้ายรายการครับออกชอบที่เจ้ายอดขุนพลสิงห์คลอง4ครับดูว่าชนะไกลสุวิทย์ชูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในช่องหลังช่างศึกมวยดีวิถีไทยกันอีกสักครั้งนะครับเริ่มต้นที่คู่เปิดหัวของรายการครับออกชอบที่เหนือปัตภีบูมเด็กเซียนนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดอาวุธครบเครื่องคล่องช่วงหลังผลงานฟอร์มเคลื่อนไหวอยู่เมืองกรุงตลอดดูจะคุ้นชินแล้วก็มาดูจะคุ้นเคยกว่าครับมองว่าชนะไก่ชนสอประวัติเมืองนะครับส่วนคู่ต่อมาครับเป็นคู่เอกที่1ออกชอบที่เจ้าอนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลนะครับชอบที่อนุสรณ์เล็กนะครับเป็นมวยชาบูเลยครับดูห้าน้ำหนักปล่อยดูใหญ่กว่าแล้วก็ดูได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายฝีมือเหมือนกันนะครับแต่ว่าอนุสรณ์เล็กแกหนักแรงครับโดนต่อโดนทีทีดอกต่อดอกนี่ดูดุดันกว่ามองว่าชนะเหนือเพชรพุทธประชาชื่น แล้วก็คู่เอกที่2ครับออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะไปที่หลานย่าแก้วก็ชี้มวยชอบนะครับประเภทคล่องแคล่วรวดเร็วเข้าออกไวครับทีต่อทีนี่ดูจะไวกว่าแล้วก็หลักเหลี่ยมไหวพริบ IQ ดีด้วยอาวุธมวยดูหลากหลายครับมองว่าจะชนะโคตรสาร JF ผู้มันม่วงนะครับแล้วก็คู่ปิดท้ายรายการออกชอบที่ยอดขุนพลสิงห์คลอง4นะครับรูปร่างโครงสร้างได้เปรียบอาวุธมวยครบเครื่องได้รอยได้ใหญ่มองว่าชนะไกสวิชชูจิบะหมี่เกียวนะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังชั่งครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ